อาจจะมาคนละทางแต่รวมฝันไปด้วยกัน กว่าจะมา ได้ใกล้กัน ก็ต้องใช้เวลาเท่าไร ระหว่างเรา ทุกทุกคน ผูกพันกันด้วยหัวใจ สุขและทุกข์ สักเพียงไหนแต่ว่าใจเราใกล้ชิดกัน หากเวลาที่ผ่านพ้นไป นานเท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสนไกลฉันไม่หวั่น และความรู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านานจะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
แต่ความจริง เราทุกคน แตกต่างกัน บนเส้นทาง อาจมีทุกข์และผิดหวัง อย่าท้อแท้ถึงเดิน ยังเฝ้าดู มี ใจเราใกล้ชิดกัน เท่าไรยังไม่เปลี่ยนผัน คำคำนี้ที่มีให้กันยังไม่เปลี่ยนแปลง แม้มิตรภาพที่มีให้กัน ไม่มีวันจะจางหายไป ระหว่างเราจะไกลแสน
ให้ยืนยงดำรงความเป็นไทย
และ
งามส
รู้สึกที่เรานั้น
ไตรงคงอยู่คู่แผ่นดิน
มี
เราจำใส่ใจ ชาติเหนือสิ่งใด ทุกเธอจากไว้ไทยรายทำลายสิ้น มันรัฐธรรมนูญคุณค่าก้าวหน้าอยู่เป็นอาจิน ใจใหม่ทวี สร้างความรุ่งเรืองเพื่อเมืองไทย
มันก็ไม่มีไฟแล้วผมว่าสมัยก่อนนี่
จะไกลแสนไกล
วงการหนังหม้อมันไปยากมากใช่พอไปถึงก็
ฉันไม่หวั่น
มันก็ไม่มีไฟ
รู้สึกที่เรานั้นมีจะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป และความรู้สึก
ภาพโอเค
จะอยู่อย่างนี้ไปนานเท่านาน
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพเนี่ย
จะเก็บความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไป
เก็บภาพไว้นะครับปีหน้าเราอาจจะต้องใช้ภาพนี้อีก
แต่ความจริงเราทุกคน แตกต่างกัน บนเส้นทาง อาจมีทุกข์
เฮ้ยเราไม่ได้ถ่ายรูปติดบัตรนะไม่ต้องเกรงใจ
อย่าท้อแท้จงเดินต่อไป
อ่าน่ารักน่ารักหน่อยขอน่ารัก
ทุกวันนี้เนี่ยไม่น่ารักพอเท่าไหร่
น่ารักน่ารักเลยน่ารักน่ารักเลย
ทุกวันนี้เนี่ยไม่ค่อยน่ารักทำน่ารักกว่านี้หน่อยเนาะ
น่ารักหน่อยเอายิ้ม
โอ้โหเป่าแก้มอีกเป่าแก้มอีก ทำแก้มป่องได้ป่ะ
ได้ครับ
แก้มป่อง
เคลื่อนไหวเล่นกล้องได้ครับ เล่นกล้องได้ ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอ
เราทุกคนจะมุ่งมั่น บ้านไม้ให้ร่มเย็น ทั้งแดนดินถิ่นไทย